สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Friday Special นะครับรายการทอล์กสบายๆ
ครับ
สไตล์ สองลุมหนึ่งนะครับ
ครับ
ทุกค่ำคืนวันศุกร์ครับ สามทุ่มครึ่งถึง สี่ทุ่ม ทาง Money Channel True Vision ช่อง
ครับ
สิบสี่ แห่งนี้แหละครับ และแน่นอนนะครับ พบกับเราสองคน พี่ขุมกับผมยุทธนานะครับคุณสุขุมธรรมณีวงศ์ครับ
ครับ
ท่านกรรมการผู้จัดการของบริษัทไทยเลนาคา หนึ่งเก้าเจ็ดแปด จำกัด และประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะครับ ของบริษัท Star Flag จำกัด ผู้จำหน่าย Mercedes Benz อย่างเป็นทางการนะครับ
ครับ
แต่ผมเรียกพี่ขุมแล้วกันนะ
ครับ
พี่ขุมเรียกผมไงดีครับ
พี่ยุทธดีหรือน้องยุทธดีครับ <laughs> พี่ยุทธแล้วกันนะครับ
<laughs> พี่ขุมกับพี่ยุทธนะฮะ
ครับ
สองลุมหนึ่งอย่างนี้แขกรับเชิญจะไหวเหรอครับพี่ขุม
ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมสงสัยว่าได้สองรุมหนึ่งยังไง
ครับ
แล้ว Friday Special แล้วมัน Special หรือมันพิเศษตรงไหน
ครับ
ใช่ไหมครับ เราอาจจะพูดได้ว่าเราเอาผู้ที่เคยมีความรู้นะครับ และผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการเงินนะครับอย่างคุณยุทธนาที่ทำรายการการเงินมาเยอะแยะเลย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ผมเองที่พอพอที่จะมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจมาบ้าง
อืม
เดี๋ยวเรามาช่วยกันลุมถาม
ครับ
นะครับ ลุมถามในแง่มุมที่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆหรือสิ่งที่เขาไม่เคยบอกคนอื่นมาก่อน
อืม
ว่าชีวิตประจำวันนะครับ ธุรกิจ
ครับ
ไลฟ์สไตล์ หรือแม้กระทั่งเราอาจจะล้วงไปถึงรถยนต์เลยครับ
อืม
ทำไมใช้รถยนต์รุ่นนี้ ทำไมถึงทำธุรกิจนี้
ครับ
ผมว่าเราเดี๋ยวเรามาช่วยกันครับมาช่วยกัน
นะครับเพราะฉะนั้นสองลุมหนึ่งก็คือพิธีกรชายคู่สองคน
ครับ
แขกรับเชิญอย่างน้อยหนึ่งคนนะ
หนึ่งคน ลุมแขกพิเศษหนึ่งคนครับ
ใช่ครับ สองพิธีกรลุมแขกพิเศษของเราหนึ่งคนนะฮะ
ครับ
ครับทีนี้พูดถ้าพูดถึงคนพิเศษเนี่ยนะครับ เราจะมีเฉพาะรุ่นใหญ่ รุ่นกลาง รุ่นเล็ก หรือจะมีทั้งสามรุ่นเลยครับ
โอ้ผมว่ามีได้หมดเลยนะครับ
อ๋อ
หลายๆหลายๆรุ่นของคนนะครับ หลายๆ generation ก็มีพิเศษต่างกัน
อืม ครับ
เดี๋ยวเราจะเลือกหาคนที่พิเศษแล้วท่านผู้ชมอยากจะรู้
อ่า
นะครับ คุณยุทธนากับผมอยากจะรู้
ครับ
มาพูดคุยกัน ในแง่ถึงความสำเร็จ
อืม
ในแง่ถึงสิ่งที่เขาทำอยู่นะครับในแง่ถึงทำไมถึงใช้รถแบบนี้
ครับ อืม
เลือกยี่ห้อนี้เพราะอะไร ใช้รถแบบนี้ซื้อซื้อราคาเท่าไหร่
ครับ
ซื้อจากที่ไหน
อืม
ผมว่าเรื่องพวกนี้ครับบางทีเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะมาพูดคุยกัน
ครับ ครับ
นะครับ ในความพิเศษที่แอบแฝงอยู่บน บนนิสัยหรือบุคลิกของแขกพิเศษของเรา
ครับเพราะฉะนั้นคนพิเศษของเราก็จะมีทุกเพศทุกวัย
ครับ ครับครับ
ทุกรุ่นนะฮะรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
จะมาคุยกับเราในเรื่องราวพิเศษของเขา
ครับ
ซึ่งเราคิดว่าน่าสนใจและก็เป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมด้วยใช่ไหมครับ
ครับครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มีความประทับใจความทรงจำดีๆเคล็ดลับนำไปสู่ความสำเร็จในการทำงานในการทำธุรกิจหรือแม้แต่ความล้มเหลว
ใช่ครับใช่ครับ
บทเรียนจากความล้มเหลวที่ทำให้เขาสามารถเนี่ยกลับขึ้นมาได้และก็ประสบความสำเร็จในที่สุดนะครับเรื่องราวเหล่านี้ล้วนเป็นประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
และก็ไม่ได้มีแค่มุมหนักๆอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ครับ
มุมไลฟ์สไตล์เบาๆซึ่งอาจจะเป็นเรื่องโลดโผน
ครับใช่
เรื่องเรื่องที่ไม่เคยเคยมีใครทำมาก่อน
ครับ
หรือเรื่องง่ายๆสบายๆแต่ว่าอบอุ่นแล้วก็น่ารักน่ารัก
ครับ
รวมถึงเรื่องความประทับใจในรถคู่ใจ
ครับ
ก็จะมีมาคุยกับพวกเรานะครับในรายการ
ครับ
Friday Special ของพวกเรานี่เองนะครับ
ครับ
เอ๊ะพี่ขุมครับ
ครับ
ในเรื่องเอ่อรถยนต์พาหนะคู่ใจกับการประสบความสำเร็จของคนเนี่ย
ครับ
อันนี้มันเกี่ยวกันด้วยใช่ไหมพี่ขุม
ผม ผมว่ามันมันมันค่อนข้างที่จะมีความสัมพันธ์กันนะพี่ยุทธเพราะจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าการเลือกรถยนต์เนี่ยก็อาจจะมาจากบุคลิกภาพของคนเลือก
อืมอืม เดี๋ยวนะเรื่องเรื่องรถยนต์กับกับเรื่องแฟนเนี่ยมันคล้ายกันไหม
มีคนบอกว่าบางคนรักรถยนต์มากกว่ารักภรรยาอีก
อ้าว
ใช่ไหมครับเพราะ
แต่พูดแล้วไม่บาดเจ็บนะ
เออไม่บาดเจ็บครับเพราะเพราะฉะนั้นบางทีเราเราเห็นบุคลิกของคน
อืม
ที่เลือกรถคันหนึ่งเนี่ย
อ่า
เราอาจจะมองเขาออกว่านิสัยหรือบุคลิกของเขาเนี่ยเป็นคนยังไง
อืม
หรือแม้กระทั่งเลือกให้เข้ากับการใช้ในการทำธุรกิจของตัวเองก็ได้
อ่า
นะครับยกตัวอย่างเช่นว่าเราจะต้องไปเกิดแขกผู้มีเกียรติหรือแขกพิเศษของเราที่เราเชิญเข้ามาเนี่ย
อืม
เกิดเป็นคนที่จะต้องไปต่างจังหวัดบ่อยๆขึ้นเขาลงห้วย
อ่า เดินทางบ่อย
เดินทางไปตรวจอสังหาริมทรัพย์โครงการพันล้านหมื่นล้านเนี่ย
ๆอืม
ก็อาจจะต้องเลือกให้รถเข้ากับบุคลิกภาพหรือเข้ากับงานของตัวเอง
อืม อาจจะเลือก โฟร์ wheel ใช่ไหม
อ่าใช่ครับได้ครับนั่นก็มีผลแล้วบางทีเราอาจจะต้องถามเขาด้วยว่า ท่านผู้ชมเองหรือพวกเราเองอยากรู้ว่า
อืม
ทำไมพี่ถึงเลือกรุ่นนี้
เออ
และราคามันสมเหตุสมผลเหรอครับพี่อ่าพี่ซื้อยังไง
อ่าคือแต่ละคนมีเคล็ดลับมีรสนิยมมีหลักพิจารณาในการเลือกไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับทำไมถึงต้องเลือกรุ่นนี้ทั้งๆมีรุ่นใหม่
เออ
แล้วทำไมถึงเลือกยี่ห้อนี้ทั้งๆที่มียี่ห้ออื่นที่มันเหมือนกัน
ใช่ใช่เพราะว่ารถเนี่ยหลังๆเนี่ยเอ่อรถยี่ห้อเดียวกันก็มีหลายรุ่น
มีหลายรุ่น
และในรุ่นเดียวกันก็มีแค่แค่มีศัพท์ย่อยๆไปอีกใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
มันยิบย่อยมากๆเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกรุ่นนี้
ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกสีนี้ทำไมถึงเลือกสไตล์นี้เออ
ใช่ครับ ครับแม้กระทั่งความเป็นมาของการเลือกเขาด้วย
อืม
ก่อนหน้านี้พี่ใช้รถอะไรมาก่อน
อ่า
แล้วทำไมพี่ถึงเปลี่ยนอ่ะ
เออ
แล้วทำไมอันนั้นไม่ดีหรืออันนี้ดีกว่าหรือ
เอ้ยผมผมผมว่าดีเหมือนกันนะถ้าเกิดผมดูอยู่ที่บ้านใช่ไหมผมกำลังอยากจะเลือกซื้อรถพอดีเนี่ย
ครับ ครับ
อย่างน้อยอ๋อมีกรณีศึกษา
อ่าครับ
มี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 ตัวอย่างบ้างใช่ไหม
ครับแค่เป็นแค่มุมมองมุมมองหนึ่งของแขกพิเศษเราแต่บางทีเนี่ยท่านผู้ท่านผู้ชมเองอาจจะได้เข้าไปนั่งพิจารณา
อ่า ครับ
แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการพิจารณา
อืม
ผสมผสานกับปรึกษาภรรยาบ้างลูกบ้าง
อืม
ผู้ใหญ่บ้างแล้วก็อาจจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับจากประสบการณ์ของแขกผู้แขกพิเศษของเรา
ครับ ใช่ไหมรวมทั้งเรื่องสีรถด้วยใช่ไหม
ครับ ครับครับ
นะครับเป็นต้นนะครับ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยในแง่มุมหนึ่งของคนที่ประสบความสำเร็จของคนที่เป็นผู้บริหารเป็นนักธุรกิจที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์มากมายแง่มุมที่เป็นไลฟ์สไตล์แง่มุมที่เป็นชีวิตส่วนตัวที่อาจจะไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนด้วยเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนก็อยากรู้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับบางที
อืม
บางทีเราชมรายการกันสักสามสิบนาที
ครับ
อาจจะมีประโยคทองที่พี่ยุทธชอบพูดบ่อยๆว่า
วักทอง
ทุกคนจะมีวรรคทองทุกคนจะมีประโยชน์ออกมาสักประโยคเดียวนี้ก็ได้ประโยชน์กับเรานะครับ
อ๋อ ครับพี่พี่สุขุมในฐานะที่พี่ขุมเนี่ยพี่ขุมว่า part หนึ่งนักธุรกิจด้วยใช่ไหม
ครับครับ
แรงบันดาลใจก็ดีหรือเอ่อเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำคมของบุคคลสำคัญหรือเอาไอดอลของเราเนี่ย
ครับ ครับ
มันมีผลไหมต่อการที่เราจะมุ่งมั่นทุ่มเทจนประสบความสำเร็จเนี่ยฮะ
หลายๆคนชอบเอา วรรคทองมาเป็นแรงผลักดัน
อืมอืม
อย่างเช่นว่าคิดใหญ่ทำใหญ่
อ่า
คิดเล็กทำใหญ่คิดใหญ่ทำให้ใหญ่กว่าเนี่ยผมว่าหลายๆอย่างครับผมว่าประโยคทองหรือวรรคทองที่จะเกิดขึ้นในรายการ
อ่า อืม
ที่พี่ยุทธจะสัมภาษณ์ที่ผมจะสัมภาษณ์เราอาจจะต้องถาม
ครับ อืม
พอได้ประโยคทองออกมาปุ๊บก็ให้ท่านผู้ฟัง
เออ
ท่านผู้ชมเก็บไว้เป็นนะครับเป็นข้อคิดบ้างหรืออาจจะเป็นในสิ่งที่คิดว่าเออนี่มีประโยชน์กับเราก็หยิบไปใช้ต่อกัน
ครับ อืม แน่
หลายๆครั้งนะครับบน บนความล้มเหลวหรือบนความที่ไม่สำเร็จบนความผิดพลาดมันมีประโยชน์กับเราที่เราไม่ต้องไปลองผิดลองถูก
อืม อืม
อาจจะต้องเชิญ
ไม่ต้องลองผิดลองถูกด้วยตัวเองใช่ไหม
เออด้วยตัวเองครับแล้วก็ยืมพี่เขานี่แหละครับยืมแขกพิเศษเรานี่แหละเป็นอาจารย์ซะ
เออ อืม
หลายๆคนทำธุรกิจที่ประสบความสำเร็จวันนี้เขาผ่านมาเป็นสิบธุรกิจ
แล้วแล้วก็กว่าเขาจะประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นที่ประจักษ์ได้ทุกวันนี้ใครจะรู้ว่าอาจจะผ่านความผิดพลาดล้มเหลวเนี่ย
ใช่ครับใช่
มาแล้วไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับใช่เราจะได้ไม่ต้องทำแบบเขาไงครับ
ใช่
ใช่ครับ
นะครับนี่ก็จะสามารถเรียนรู้จากความล้มเหลวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ครับ ครับใช่ครับเหมือนรายการเราเองเนี่ยทั้งพี่ยุทธเองก็จะมีความชำนาญแล้วก็มีมีประสบการณ์ในเรื่องของของพื้นฐานในการทำเรื่องการเงิน
ครับ ครับ
นะครับธนาคาร Product ต่างๆที่ผ่านธนาคารซึ่งเป็นรายการของพี่ยุทธนาทำประจำ
อ่า คือชอบชอบคุยกับคนรวยแต่ผมยังไม่รวยสักทีเลย
ใกล้แล้วครับหลังจากรายการนี้รวยเลยครับ
<laughs> อ๋อดีครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมเองผมก็มีความถนัดเรื่องเรื่องรถยนต์
อืม
เดี๋ยวเรามาช่วยกันถาม
ครับ
ถามเพื่อให้เกิดความรู้กับท่านผู้ชม
ครับ
นะครับบนบนบนพื้นฐานความรู้ที่มีที่เป็นวิชาการผมว่าหาที่หาในอินเทอร์เน็ตได้
ครับ อ่า
นะครับแต่บนแขกพิเศษเราที่เชิญมาเนี่ย
อืม
ผมว่าต้องเป็นจากประสบการณ์จริงๆ
สัมผัสได้โดยตรงนะฮะ
สัมผัสได้โดยตรงครับจากแขกจากแขกพิเศษของเราเลยครับ
ครับ ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือสิ่งที่คุณผู้ชมจะพบได้ในรายการ
ครับ
Friday Special รายการเราเป็นรายการทอล์กที่คุยสบายๆสไตล์สองลุมหนึ่งนะครับ
ครับ
ทุกค่ำวันศุกร์เรามาพบกันแต่ว่าช่วงนี้ครับมีคนหนึ่งรออยู่ฮะ
ครับ ครับ
คุณเบิร์ดครับ
ครับ
คุณวิการ
ครับ
นะฮะเดี๋ยวคุณวิการคุณเบิร์ดเนี่ยเดี๋ยวจะมาคุยให้เราฟังนะครับว่าปัจจุบันเนี่ย รสนิยมในการใช้รถของผู้คนในปัจจุบันเหมือนหรือแตกต่างจากในอดีตที่ผ่านมา
ครับ
และที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยเพราะอะไรนะครับ
ครับ
รวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับนะครับเทรนด์ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในแวดวงรถยนต์เดี๋ยวติดตามคุณเบิร์ดได้เลยนะครับและหลังจากนั้นเราจะพักกันครู่เดียวครับและช่วงหน้ากลับมาหลังจากเราพักกันครู่เดียวครับ
ครับ ครับ ครับ
ค่านิยมการถือครองรถยนต์นะครับของคนในปัจจุบัน ต่างจากอดีตครับนะครับผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยเนี่ยก็คือการถือครองรถยนต์ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับมีระยะเวลาสั้นลงจากอดีตค่อนข้างเยอะแต่พอถึงเวลาจริงๆหลังจากใช้รถไปแล้วสี่ปีความอยากได้ในใจก็เกิดขึ้นมาอีก เพราะอะไรครับเพราะว่าเทคโนโลยีปัจจุบันนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับในปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเทคโนโลยีต่างๆไม่ว่าจะเป็นไฮบริดมีเข้ามาเนี่ยผมว่าเราเห็นกันระยะปีต่อปีด้วยซ้ำในสี่ปีเนี่ยถือว่ารถยนต์ที่มีอยู่เนี่ยระบบเทคโนโลยีต่างๆสำหรับผู้บริโภคที่มีความต้องการอัปเดตเทคโนโลยีตลอดเวลาเนี่ยค่อนข้าง obsolete แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในสี่ปีเนี่ย เปลี่ยนรถรุ่นใหม่เข้ามาเนี่ยมีอะไรเข้ามาให้เรียนรู้อีกเยอะเลยครับแล้วก็มีอะไรที่เข้ามาช่วย ผู้ขับขี่ให้มีความปลอดภัยที่สูงขึ้น ยกตัวอย่าง Benz เองเนี่ยระบบไฮบริดเองก็มีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับระบบการขับเคลื่อนโดยระบบไฟฟ้าก็มีการพัฒนาขึ้นมาอีกระดับขั้นหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเรียกได้ว่าระยะเวลาที่ผ่านไปแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยมี obsolete option ขึ้นค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นด้วยเหตุผลเหล่านี้เนี่ยเป็นเหตุผลที่ทำให้คนปัจจุบันนี้เนี่ยถือครองรถยนต์เนี่ยระยะสี่ปี
เมื่อเร็วๆนี้ บริษัท Star Flag จำกัด นำทีมโดยคุณสุขุม ธรรมมณีวงศ์ และคุณชยุทธ ยังพิชิต ได้ต้อนรับคุณไมเคิล เกรเว่ ซี อี โอ Mercedes Benz ประเทศไทย เพื่อเยี่ยมชมความพร้อมในการให้บริการของบริษัท Star Flag จำกัด ซึ่งเป็นดีลเลอร์ Mercedes Benz ประเทศไทยค่ะ สำหรับความโดดเด่นของโชว์รูม Star Flag ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมือง บนถนนวิภาวดีรังสิต บนเนื้อที่ หนึ่งจุดห้า ไร่ เป็นคอมเพล็กซ์ตึกเหนือและตึกใต้ เป็นอาคารสูงถึง หก ชั้น โดยมีรถเบนซ์หลากหลายซีรีส์ พร้อมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวก รวมถึงสกายลาวจ์ระดับ high class สำหรับรับรองลูกค้า ซึ่งโชว์รูม Star Flag จัดเป็นโชว์รูมใหญ่ระดับ flagship แห่งแรกของ Mercedes Benz ในประเทศไทยด้วยค่ะ
กลับเข้าสู่รายการ Friday Special นะครับ สามทุ่มครึ่งถึง สี่ทุ่มทาง Money Channel True Vision ช่อง สิบสี่ นะครับ พี่ขุมกับผมยุทธนานะครับ
ครับ
พี่ขุมครับใน Friday Special ของเราที่เราบอกคุณผู้ชมไปนะครับว่าของเราเนี่ยเป็นรายการเศรษฐกิจธุรกิจและเรื่องรถยนต์เนี่ย
ครับ ครับ
เราจะเชิญคนมาคุยทั้งรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่
ครับ
แล้วก็คุยหมดเลยใช่ไหมฮะเอ๊ะถ้าเป็นนักธุรกิจมาคุยเนี่ยพี่ขุมจะถามอะไรเขาบ้างเนี่ย
ครับ เราแขกพิเศษของเราเราคุยทุกแง่มุมนะฮะ
อืม
อย่างน้อยพี่ยุทธเรา
เรื่องเรื่องเรื่องลับและเรื่องไม่ลับด้วยใช่ไหม
ได้ครับเราคุยหมดเราถามหมดถ้าเขาไม่ว่าเรานะ
ถ้าถ้าเขาถ้าเขายอมเปิดเผยเออ
ถ้าเขาเปิดเผยแล้วเขาไม่ด่าเราก่อนเนี่ยผมว่าเราถามหมดครับ
ครับ
ยกตัวอย่างง่ายๆว่า เราอาจจะเห็นนักศึกษาที่จบเศรษฐศาสตร์เกียรตินิยมที่เป็นแขกพิเศษของเราเนี่ยถามว่าทำไมถึงซื้อรถยี่ห้อนี้
อ่า อืม
แล้วจัดไฟแนนซ์ที่ไหนแล้วเลือกที่ไหนแล้วผ่อนเท่าไหร่ทำไมถึงผ่อนเท่านี้
อืม อืม
อาจจะในเวลาเดียวกันครับเราไปมองนักธุรกิจใหญ่เป็นหมื่นล้านดูสิ
ครับ
เขาซื้อรถยี่ห้ออะไร
อืม
แล้วเขาซื้อเงินสดหรือเขาซื้อไฟแนนซ์แล้วทำไมถึงผ่อนไฟแนนซ์
อ่า
ผ่อนไฟแนนซ์คุ้มกว่าเงินสดตรงไหนแล้วทำไมต้องยี่ห้อนี้
อืม อืม
ผมว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆไงครับ
อ่าเพราะจริงๆในชีวิตเราเนี่ยเรามีทางเลือกเยอะใช่ไหม
เราเลือกอยู่นะครับทุกวันนี้ product ของของการเงินหรือสินค้าเงินกู้กู้บ้านกู้รถยนต์โอ้โหเยอะแยะไปหมด
อืม เพียบเลยเพียบเลย
ถามเขาเลยเขาเลือกอะไร
อ่า
แล้วทำไมถึงเลือก นะครับโดยประสบการณ์คุณยุทธนาเองเรื่องเรื่องการเงินที่คุณยุทธนาขายกองทุนอยู่เยอะๆเนี่ย
ครับ
ผสมผสานกับแขกพิเศษของเราเนี่ย
อืม
ผมว่าบางทีก็เป็นแง่มุมครับ
อ่า
เผลอๆช่วยตัดสินใจแทนเราได้ด้วย
อ่า
ถูกไหมครับ
คือเราเองก็ได้ความรู้ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เอ๊ะรุ่นเล็กมองยังไงรุ่นใหญ่มองยังไง
ใช่ ใช่แม้กระทั่งเลือกแบงค์เลยถามว่าแล้วทำไมพี่ถึงเลือกแบงค์นี้
นะครับ อืม อ่า
สาขามันเยอะเหรอหรือว่าจ่ายง่ายดอกเบี้ยถูกเนี่ยผมว่าเราต้องต้องรู้นะครับของพวกนี้
ครับ เออ ผมว่าเป็นเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมด้วยใช่ไหมฮะ
ครับครับ
เกิดเกิดยังอยู่ในช่วงของกำลังจะซื้อรถพอดี
ครับ
หรือจะซื้อบ้านพอดีอย่างเงี้ยก็จะได้แง่คิดมุมมองว่ารุ่นเล็กคิดยังไงรุ่นใหญ่คิดยังไงเอ๊ะแล้วเราล่ะ
ครับครับ ครับ ครับ ให้เรา
เอ๊ะคิดยังไงดีใช่ไหมฮะ
จะเลือกทางเดินตรงไหนดีนะเผลอๆช่วยตัดสินใจได้ครับครับ
<laughs> นะ นะครับอันนี้เป็นแง่มุมหนึ่งในเรื่องของการการใช้เงิน
ครับ ครับ
การฉลาดใช้เงินแต่ว่าไหนๆที่เราได้เชิญนักธุรกิจมาคุยแล้วเนี่ยก็คงต้องถามถึงการทำธุรกิจของเขาด้วยใช่ไหม
ครับ ครับ ครับจริงๆถามเลยนะครับถ้าเขาบอกเรานะต้องถามว่าพี่ถามจริงพี่กำไรไหม
อ่า อ่า
กำไรเยอะไหม
เออ
แล้วทำมากี่ปีพี่ถึงกำไร
เออ
แล้วกำไรด้วยวิธีไหนพี่แล้วก่อนหน้านี้ที่พี่ไม่กำไรเพราะอะไรอ่ะ
อืม
ผมว่าเรื่องพวกนี้ครับเป็นประสบการณ์ที่อาจจะต้องมาถ่ายทอดท่านท่านผู้ชม
ครับ
กับเราสองคนรู้
ครับ
อย่างน้อยก็เก็บไว้เป็น วิทยาทาน
อ่า
อ่าเรียกว่าวิทยาทานเก็บไว้พิจารณาตัดสินใจตัวเองได้ครับ
ครับ ใช่ใช่คุณผู้ชมครับเอ่อเวลาที่คุณผู้ชมดูรายการเกี่ยวกับเศรษฐกิจเกี่ยวกับธุรกิจเนี่ย
ครับ
ผมอยากให้ลองตั้งข้อสังเกตนะครับ
ครับ
เวลาเราฟังเวลาเราดูรายการประเภทนี้
ครับ
แล้วปรากฏว่าพิธีกรอาจจะไม่ใช่นักธุรกิจ
ครับ
กับการที่มีนักธุรกิจเป็นพิธีกรเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะเหมือนหรือต่างกัน
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าต่างนะ
เดี๋ยวมาเจอผมผมถามเลย
ผมต่างนะ
ผมอยากรู้ผมอยากรู้ผมอยากรู้ว่า
เออ พี่ขุมเนี่ยเขาทำธุรกิจด้วยแล้วต้องมานั่งซักเองอ่ะ
ใช่ ใช่อยากรู้ผมอยากรู้ผมอยากรู้เลยว่า
เออ
บางครั้งเนี่ยครับเราทำธุรกิจมาโอ้โหยาวนานมากเลย
อืม
แต่เราทำถูกทางแค่ปีเดียวกำไรมหาศาลเลย
อ่า
เมื่อผมอยากจะรู้ว่าพี่เขาทำอะไรอยู่
อืม
แล้วก่อนหน้าที่พี่กำไรผมไม่เชื่อว่าพี่เปิดแล้วกำไรเลย
พี่เคยขาดทุนมาก่อนไหม
เออพี่ขาดทุนเพราะอะไรอ่ะ
แล้วพี่ฟื้นพี่ลุกกลับขึ้นมาได้ยังไง
ต้องรู้ครับอย่างเงี้ยผมขอถามแต่ไม่รู้พี่เขาจะบอกหรือเปล่านะครับ
อืม <laughs> ครับ
ถ้าแขกพิเศษเขาบอกก็พวกเราจะได้รู้
แสดงว่าตั้งใจจะถามลึกเลยใช่ไหม
ใช่ครับแต่จะถามจริงๆเลยตั้งใจ
เป็นการส่งสัญญาณไปยังแขกรับเชิญที่จะมา
ต้อง
รายการเราด้วยใช่ไหม
ต้องรับปากแขกแล้วบอกว่าเราจะไม่ไปทำธุรกิจแบบเขา เราสองคนจะไม่ไปทำธุรกิจแบบแขกพิเศษของเรา
<laughs> อืม แต่ขอล้วงลึกขอเจาะลึกจะได้เป็นประโยชน์นะฮะต่อคุณผู้ชมอย่างแท้จริงด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับครับ ครับครับ
อันนี้ถ้าเป็นเคสนักธุรกิจใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราเชิญประเภทในแบงค์เชิญ Finance มาคุยเนี่ยพี่ขุมจะถามอะไร
ครับ จะถามอะไรในแบงก์เหรอผมก็ต้อง
เอาในแบงก์ก่อน
ผมก็จะ
ปล่อยกู้อ่ะ
ผมก็ถามโอ้โหแบงก์พี่ปีนี้กำไรเยอะนะ
อ่า
พี่ไปกำไรจากตรงไหนมาเยอะเนี่ย ถามเขาได้ไหมครับอย่างงี้
ผมว่า ผมว่าได้นะโอ้ถามหน่อยนะ
เเพราะเพราะบางบางครั้งกำไรเยอะมันไม่ได้หมายความว่าเขาเอาเปรียบเรานะ
อืม
แต่เป็นการทำธุรกิจที่เขาไปถูกช่องทางไง
อ่า
สินค้าเขาต้องขายดี
ใช่
ถ้าเขาบอกว่าเออผมกู้บ้านกำไรเยอะแสดงว่าพี่มีคนกู้บ้านเยอะนะเนี่ย
อื
งั้นคราวหน้าผู้ฟังของเราจะกู้บ้านลองพิจารณารายนี้เขาหน่อย
ม หรือหรือถามงี้ได้ไหมครับว่าเอ๊ะเวลาคนมีคนมาขอกู้ซื้อบ้านเนี่ย
ครับ ครับ
แบงค์ดูอะไรบ้าง
ใช่
แบงค์ดูตรงไหน
ใช่ครับ
ให้น้ำหนักตรงไหนมากที่สุดจะปล่อยมากจะปล่อยน้อยเนี่ยดูโงเ่เฮงหรือเปล่าหรือว่าดูตรงไหนยังไง
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับแม้กระทั่งสินค้าที่เขาออกมา
เออ ครับ
ผลิตภัณฑ์แบงก์ผมว่าทุกวันนี้ปีหนึ่งเป็นพันผลิตภัณฑ์
อืมเยอะมากอะเยอะเยอะมาก
เพราะ อยากรู้ไหมว่าผลิตภัณฑ์อันไหนเขาขายดี
ๆอ่า
เนี่ยผมว่าน่าจะรู้เหมือนกันนะ
อ่า
บอกพี่บัตรเครดิตพี่ขายดีไหมผมขายดีมากอันดับหนึ่งอ๋อแสดงว่าคนใช้บัตรเครดิตพี่เยอะละแสดงว่าพี่ต้องมีเงื่อนไขพิเศษลดเยอะลดเยอะแล้วมีเงิน
อืม ใช่ อืม
kickback เยอะมีเงินคืนจากผู้ใช้บัตรเดี๋ยวผมต้องแนะนำผู้ฟังไปลองสมัครดู
อ่า
ผมว่าบางที ในผลิตภัณฑ์ในปีปีหนึ่งที่สถาบันการเงินหรือธนาคารออกมาเนี่ย ถามเขาหน่อยว่าเขาขายอะไรดีเขาออกอะไรเยอะที่สุดตอนนี้คนนิยมซื้ออะไรกัน
อืม อืม อ่า
เผื่อบางทีผู้ชมเราแล้วก็ผู้ฟังของเราเนี่ย
ครับ
จะได้มาช่วยตัดสินใจครับว่าแหมของคุณขายดีเราขอเข้าไปดูหน่อยสินะครับ
อืม ครับ หรือผมเชื่อว่านะครับเอ่อถ้าเกิดว่าเราได้คุยกันในแบงค์นะ
ครับ
นะครับผมก็จะถามเลยว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่ามีคนมากู้แบงค์ไปแล้วเนี่ยเกิดทำท่าจะผ่อนไม่ไหว
มีทางช่วยไหม
<laughs> จะมีทางประนีประนอมยังไงบ้าง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ลูกค้าจะได้อยู่ได้พลิกฟื้นกลับมาได้แบงก์ก็จะได้ไม่มีหนี้เสีย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผมถึงบอกครับผมถึงบอกว่าบางทีเนี่ยแค่เดินถูกทางนี่มีประโยชน์เลย
ทำยังไงได้บ้างใช่ไหมฮะ อืม
แม้กระทั่งธุรกิจหรือการที่เราที่เรากำลังประสบปัญหาในการทำธุรกิจประสบปัญหาในการทำงานประสบปัญหาเรื่องการใช้จ่ายกับเงินเดือนผมว่านายแบงค์ช่วยได้
ครับ อืม
เขาปรับโครงสร้างหนี้
ครับ
ในเศรษฐกิจหลายๆหลายๆยุคหลายๆสมัยมาเป็นแสนแสนล้าน
คือเวลามีปัญหาเนี่ย
เขาผ่านมาเยอะ
เห็นบอกว่าลูกหนี้อย่าเพิ่งหนีหน้าใช่ไหมฮะ
เอออย่าเขาผ่านมาเยอะครับ
อย่าอย่าอย่าเบี้ยวหนี้ไปเฉยๆหันหน้ามาคุยกับแบงค์แล้วก็ที่มาปรับโครงสร้างกับแบงค์แล้วรอดมาได้ก็เยอะใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ เยอะมากนะครับจริงๆแล้วถ้าถ้ารอดน้อยกว่าไม่รอดประเทศไทยก็ไม่มาแบบนี้
อืม ใช่
แสดงว่าต้องรอดมากกว่าและคนที่ช่วยเขาทำให้รอดคือนายแบงค์
อ่า
เราก็ต้องถามพี่ตอนนี้ผมกู้บ้านมาสามล้านเนี่ย
อืม ครับ
ผมผ่อนไม่ไหวแล้วจะทำยังไงดีผมว่าพวกนี้
อืม อ่า
คนแขกพวกนี้คนกลุ่มพวกนี้สามารถบอกท่านผู้ชมได้ครับครับ
คือผมว่านะเรื่องแบบนี้เนี่ยการมาคุยกันในค่ำคืนวันศุกร์เนี่ย
ครับ
มันก็จะได้ทั้งเนื้อหาสาระ
ครับ ครับ
แบบที่ไม่หนักเกินไปในสไตล์พี่ขุม
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
สไตล์พวกเราเนี่ยนะฮะแล้วก็ได้ความรู้ด้วย
ครับ ครับ
ได้ทางเลือกได้ทางออกแล้วก็ได้แง่คิดมุมมองอีกเยอะเลยนะครับ
ครับ
หรือถ้าเกิดว่าเราคุย developer ที่สร้างบ้านขายอ่ะ
ครับ
พี่ขุมจะคุยอะไรกับเขาเกิดเราเชิญมาได้เนี่ยเกิดเขายอมเนี่ย
ก็คงสงก็คงสงสัยว่าถ้าผมทำตั้งในแง่มุมผมทำธุรกิจ
เออ ในยามในยามที่คอนโดเนี่ยเกิดขึ้นมาเยอะมากๆเนี่ย
ผมก็ถามว่าพี่แล้วพี่สร้างมาแถวนั้นมีตั้งยี่สิบโครงการพี่สู้เขาได้ตรงไหนเนี่ย
อ๋อ
แล้วทำไมผมต้องซื้อโครงการพี่ในเมื่อข้างๆเขาก็มีอ่ะ
ในเมื่อเรามีทางเลือกอีกเยอะเลยใช่ไหม
อ่าใช่ไหมครับว่าพอบางจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาอาจจะต้องบอกจุดแข็งจุดอ่อนกับสิ่งที่เขาทำให้เรารู้
อืม
เขาบอกว่าเขาสร้างเร็วกว่านะ
อืม
เขาอยู่ได้เร็วกว่าประหยัดค่าเช่า
อืม
เช่าอพาร์ตเมนต์ในโครงการที่สร้างช้าเนี่ยอาจจะต้องเสียค่าเช่าอีกปีหนึ่งของเขาสร้างเร็วขึ้นปีหนึ่ง
อ่าแสดงว่าการสร้างสร้างเร็วขึ้นเนี่ยมันเป็นตัวแปรที่มีผล
หรือ อก็อาจจะมีผลก็ได้นะครับ คือในมุมมองผมเนี่ยว่า
ครับ
ถ้าทำธุรกิจ ผมไม่เชื่อว่าบนถนนเส้นหนึ่งมีโครงการพี่โครงการเดียว
อืม
ถ้ามียี่สิบโครงการแล้ว ทำไมพี่ถึงคิดว่าพี่สู้เขาได้
เอ่อทำไมคิดว่าคนที่จะมาซื้อถึงมาเลือกโครงการพี่ล่ะ
อ่าพี่ขายผมเลยอ่ะพี่ขายผมวันนี้เลย
ให้ลองขายแล้ว
ไอ้มาขายเราเราหน่อยสิ
เออดูที่
แล้วเราจะซื้อไหมเราจะซื้อไหมเออบอก
เราจะใจอ่อนไหมใช่ไหม
แต่ผมกลัวว่าพูดอย่างนี้ไปแล้วแขกเราจะมีหรือเปล่าในรายการก็คงจะต้องระวัง <laughs> ว่าแขกเราจะแขกพิเศษของเราอาจจะต้องมา
ต้องเอาพื้นที่มานะครับนี่แหละครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่คุณผู้ชมจะพบได้นะครับในรายการ
ใช่ ครับ ครับ ครับ
Friday Special ของเรานะครับพี่ขุมกับผมยุทธนานะครับ
ครับ ครับ
แต่ก่อนที่จะคุยกันต่อเนี่ย <laughs> คุยตั้งนาน เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เรา
<laughs> อยู่ อยู่บ้านใครเนี่ยครับ
นี่ใช้บ้านผมอยู่นะครับตอนนี้นะครับ
อ๋อบ้านพี่เหรอครับเนี่ย
ยืมเราให้ใช้ในการถ่ายทำครับ
โอ้ นี่คือ Star Flag
Star Flag นะครับ
เป็นผู้จำหน่าย
ผู้จำหน่าย Mercedes Benz อย่างเป็นทางการบนถนนวิภาวดี
อืม
นะครับลงทางด่วนดินแดงมาอยู่ซ้ายมือ
อ๋อ ครับ
เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของ ผู้จำหน่ายรถยนต์ Mercedes Benz เราติดอันดับเอเชีย
อืม ครับ
ในการในในในพื้นที่ในการให้บริการความครอบคลุมแล้วก็ที่เราเห็นรถจอดอยู่เนี่ยครับ
อืม
มีรถให้เลือกมากมายแล้วจริงๆครับไม่ต้องไปดูรถตัวอย่าง
ครับ
ไม่ต้องไปดูในแคตตาล็อกมาจับจริงมาลองขับได้จริง
อ่า
เนี่ยครับคือ Star Flag
ครับ
ครับครับ
เอาละครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้านะครับคุณผู้ชมครับพบกับเราทั้งคู่พี่ขุมกับผมยุทธนานะครับในรายการ
ครับ ครับ
Friday Special ทุกวันศุกร์
ครับ
สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มทาง Money Channel
ครับ ครับ
True Vision ช่อง สิบสี่ นะครับเรื่องเศรษฐกิจธุรกิจการลงทุนและเรื่องรถยนต์ทั้งหมดนี้พบกันได้ในรายการ
ครับ
Friday Special ทุกวันศุกร์นะครับวันนี้พี่ขุมกับผมยุทธนาลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ